เฮ้ย แอล บี ตำนานว่ะ จอห์นชาวไร่บริการรับเติมเกมราคาถูก เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ด้วยทุนจดทะเบียนบริษัท สองล้านบาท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  ใครจะเติมก็ไปตำกันได้เลยเด้อพี่น้อง จอห์นชาวไร่ มารอบนี้ทุกคน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบแปด point นะ ที่เราเปิดรอบนี้ก็จะมีตรงนี้ ห้าพัน นะ แพ็คนี้เราจะเปิดอยู่ที่เพิ่มเสียงนิดนึง ห้าร้อยสิบ แพ็คก็ ห้าพัน นะครับทุกคน ห้าร้อยสิบ แพ็ค ห้าพัน แล้วก็จะมาเปิดการันตีตรงนี้ได้เนาะจาก หนึ่งร้อยสี่ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็มาเปิดแพ็คนี้กันต่ออีกนี่แพ็ค C ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แปด แพ็คแต่ก็ดูว่าดวงเราจะอยู่ที่แพ็คไหนที่จะเปิดได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด แต่ส่วนมากมันก็แพ็คเกือบเกือบท้ายเลยครับ ไม่ว่าจะแพ็คที่ เจ็ด แพ็คที่ แปด อยู่ที่ดวงแล้วกันตรงเนี้ยแต่เราการันตีไว้ แปด ก่อนตรงเนี้ยถ้ามันเปิดได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด เมื่อไหร่อ่ะแล้วเหลือแล้วค่อยไปเปิดอีกแพ็คอื่นแล้วกัน แล้วก็นี่ต่อครับมีแพ็คนี้เข้ามาข้อเสนอคัดสรร Carnival สองพันห้าร้อย พวกนี้ อันนี้เราก็เปิดอีกเน้นขายได้ทั้งนั้นเลย ตรงนี้ ที วาย มาอีกเปิดอีก สามพัน รวมทั้งหมดมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย point อ่ะทุกคนเราก็จะเหลือ point อยู่ที่ ห้าสิบแปด point เนาะมีแพ็คนี้ ห้าพัน เอาด้านนี้ชี้ด้านนี้สลับกล้องแล้วผิดนะ ห้าพัน นี้ ห้าร้อยสิบ แพ็คอ่ะ ห้าพัน อันนี้ก็ แปด แพ็คอันนี้ก็ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน เนาะมารอบนี้ขออนุญาตเปิด ห้าพัน แต่ ห้าพัน เออเดี๋ยวเอาแบบเร็วหน่อยแล้วกันเพราะว่ามีคนบอกว่าพี่เปิดช้าจังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเปิดเร็วอยู่นะ แค่สองแสงเองรอบนี้อันเนี้ยผมให้สองแสงเนาะแล้วไอ้ตัว หนึ่งพัน เนี่ยผมขอแสงเดียวเอาแบบเร็วเลยอันนี้สองแสงอันนี้แสงเดียวแล้วแพ็คใหญ่อ่ะขอแค่ห้าแสงเท่านั้นแพ็คใหญ่ขอดื่มด่ำกับห้าแสงหน่อยแล้วกันอาจจะช้าหน่อยแต่ขอหน่อยแล้วกันมันคือแพ็คใหญ่เนาะมาเริ่มเลยรอบนี้ก็เปิดทีละสองแพ็คไปเลยครับแต่แพ็คพวกนี้ออกยากมากนะแต่ขอชาวตั้นหน่อยมีเพื่อนอยากให้รีวิวชาวตั้นมาหน่อยแล้วกันอังกฤษอะตำนานมานี่ ซี เอ เอ็ม นี่คือจบเลยนะไปเลยครับสองแสงปิดเพลงนะพร้อมลุยสองแสงแพงเสมอใช่ไหมจัดไปมาดูกัน อันนี้เปิดทีละสองเลยครับสองแสง มาละ หนึ่ง สอง แต่แพ็คนี้เปิดทีไรนี่ไม่ค่อยได้ลุ้นกับเขานะออกยากมากอ่ะออกยากมากหมายถึงว่าวอล์กยากมากๆอ่ะแพ็คแพ็คห้าร้อยเนี่ยยากจริงไม่ดวงดีจริงๆนี่แทบไม่วอล์กเลยนะเว้ย หนึ่งเอาอีกดิ ฮึบ สอง ตามตำรับสองแสนเอ้ย อะไรวะ อันนี้มัน บอลลงดอเหรอ โห ร้อยสองเอง โอ้โห โนซิสกี้ว่ะ วอล์กว่ะทุกคนแต่ร้อยสอง ยี่สิบสอง เอ็ม แม่งบัลลงดอมา โอ้โห ตอนแรกเหมือนจะดีนะเว้ย เห็นแล้วแบบ แต่ไม่มั่นใจไง ผมเลยไม่ดีใจไง เพราะว่ามันเหมือนจะ walk แปลกๆ มัน walk บัลลงดอมาเหมือนจะดี โอ วี อาร์ แม่งน้อยจัดเลย เอาสองแสงต่อ อย่างน้อย walk มาอยู่ เอ้ย walk มาให้ก็ยังดีใจสักนิดก็ยังดีครับ มาแล้วหนึ่งแม่งยี่สิบสอง เอ็ม อีกดิ เออ นี่แหละ ฮะ สเปนกองหน้า อะไรเนี่ย โอ้ เก้าสิบแปดมึง walk มาทำไมวะ ตัวเก้าสิบแปดอะ ปาสิบห้า เอ็ม มึง walk ทำไมวะ ไป ลุย โอ้โห มันอยู่ในตัว walk ได้ไงวะ เอาโทษ อืม เอออย่า walk ก็ดี เอาแพ็คสุดท้ายแพ็คสิบเดี๋ยวมีการันตีต่อทุกคน ปกติเก้าสิบแปดไม่ walk ใช่ไหมเอออะไรวะ เอามาลุ้นกัน ต้องต่อเนื่องครับต่อเนื่องหนึ่ง สอง ปึ๊บ ฟ้องมาหน่อย เออหือ เออหือ อ่ะเราบ่น walk อย่างน้อยเขาก็ walk ให้แล้วกัน walk เหมือนไม่ walk เลยครับทุกคน walk เหมือนไม่ walk รอบนี้แหละตรงไหนนะมันเปิดมาแพ็คฟรีละมันเปิดแพ็คฟรีนี้ละมาถ่ายคลิปไปด้วยครับทุกคนถ่ายคลิปไปด้วยแบบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วอืมมาแล้วครับอาทิตย์ที่สามของกิจดนตรี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ แพ็คฟรีที่ไม่ฟรีกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเปิดไปอย่างรวดเร็วขอห้าแสงเท่านั้นชาวต้านมาเบาๆพอชาวต้านตัวเดียวพอแล้วอังกฤษนี่ครับเริ่มอันนี้จะแพ็คหลอกไหมไม่มีแพ็คหลอกนะต่อเลย หนึ่งแสนห้าแสนเท่านั้นนะหนึ่งแสนละ สองครับ ขอห้าแสนเท่านั้นนะทุกคนนะ สาม ขอกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะใครชอบนี้ฝากติดตามได้เลยนะทุกคนนะสี่มีมาให้ดูเรื่อยๆครับ ติดตามไว้มันจะได้แจ้งเตือนนะ มา ห้าเบาๆ วอล์กสวยๆมาอังกฤษ นี่ไงบราซิล ซี เอ เอ็ม พงอะไรเนี่ย ฟิลาโนฟิมิโน นี่มันรถนี่ <laughs> คุ้มมันเนี่ยร้อยสี่ทุกคน โอ้โห ยับ เวงสามร้อย เอ็ม อันนี้ไม่คุ้มละรอบนี้ไม่คุ้มละเพราะว่า สามร้อย เอ็ม ว่ะคือไอ้แพ็คเนี้ยผมว่าถ้าดีอ่ะพัน เอ็ม ขึ้นไปอ่ะดีเลยโอ้รอบนี้รอบนี้ไม่คุ้มละ มันชื่ออะไรเฟอร์เฟอร์มิโนเหลืออะไรเหลือนี่ครับ หนึ่งพันแปด แพ็คหนึ่งแสงเนาะหนึ่งแสงกันยาวๆต่อครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายคลิปตอนที่แพ็คเจ็ดแพ็คหกแล้วกันเพราะว่ามันออกออกยากอ่ะอ่ะหนึ่งแสงนะไปครับเปิดให้ดูเป็นรีวิวแล้วกันใครจะเปิดพงเปิดแพ็คอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งแสงไปเรื่อยๆเลย รอบนี้ตัวเจ็ดสิบบวกครับทุกคน เจ็ดสิบ หกสิบเอ่อนี่ปะใช่ไหมแพ็คนี้ปะวะไปต่อเลยตัวจะล้นหรือยังเนี่ย หนึ่งแสงนะ มาดูหนึ่งแสงกับสองแสงนะหนึ่งสองแสงนี่ไปไม่รอดละหนึ่งแสงจะรอดหรือเปล่าตัวแปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเหรอเจ็ดสิบเจ็ดแพ็คนี้ออกละหกสิบห้ากับเจ็ดสิบเจ็ดออกไปแล้วใช่ไหมหกสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดนะออกไปละต่อเลยครับ แบบรวดเร็วเอาใครอยากให้รวดเร็วเราก็จัดแล้วนะทุกคนนะ ตามคำขอ เฮ้ยเก้าสิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบตรงนี้นะออกไปแล้วหุ้ยแต่มันออกแพ็คลึกๆบ่อยด้วยเนี่ยเอาต่อต่อหนึ่งแสน หนึ่ง พึบ มาเชลโน่กี่ตัวตัวเดียวโอเคครับเหลือมาเชลโน่สองตัวแล้วก็เงินแล้วก็มีอีกอันนี้ปะเนี่ยห้า ห้ากับเก้าเก้าแล้วก็ร้อยห้าเนี่ยต่อเลย แม่งแม่มาเชลโน่ก็เงินอะเบิงแล้ว เอาต่อ เงิน มาเชลโน่สองตัว โอเคเหลือสามแพ็คมาทุกคนห้าล้านกับเก้าเก้าแล้วก็ร้อยสี่เอาต่อ เร็วแล้วนะเนี่ยแบบเร็วเลยนะเนี่ย เออ ห้าล้าน ไม่ต้องสืบ มึงล็อกแล้ว เก้าเก้าร้อยสี่กับร้อยห้าร้อยเจ็ดเหลือแค่สองแพ็คละถ่ายคลิปด้วยรอบนี้เราจะมาเปิดแพ็คที่เจ็ดเอาแพ็คที่เจ็ดนะเหลือแค่สองแพ็คเท่านั้นน่ะเก้าเก้าร้อยสี่ตรงเนี้ยกับหนึ่งร้อยห้าร้อยเจ็ดมาดูจะออกแพ็คอะไรจะล็อกหรือเปล่า เหลือแค่สองแพ็คอะแพ็คละพันเลยเปิดไปเยอะแล้วนะเนี่ย เอาหนึ่งแสนเท่านั้นใช่ไหม หนึ่ง วอก นั่นแหละสวย หุยโปรตุเกส แอล เอ็ม บี เจ เค ทงอะไรอ่ะ มึงใครพี่โลน โอ้ยมาริโอเมาเลอร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ร้อยหนึ่ง สามสิบโอเคทีนี้เหลือแพ็คนี้แล้วว่ะร้อยห้าร้อยเจ็ดเสียงผมหายแล้วว่ะทุกคนโอ้โหเหลือแพ็คเดียวแล้วมาเหลือแพ็คเดียวแล้วแสงเดียวเท่านั้นเลยแพ็คนี้เท่านั้นเลยครับเราเปิดไปแล้วนะเจ็ดแพ็คอะแพ็คละพันอะโคตรเยอะตอนนี้แพ็คสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ก็คือแพ็คสุดท้ายเนี่ยแปดพัน point แล้วเนี่ยเอามาร้อยห้าร้อยเจ็ดครับแสงเดียวเลย เอาเขาอยากให้เปิดเร็วอ่ะแสงเดียวตามใจแล้วฝากกดไลค์หน่อยเอา ติดตามไม่ได้ครับเฮ้ย ซี เอ เอ็ม ใคร ร้อยห้าว่ะ ล็อกผลอีกแล้วล่ะ โอ้โหหน้าตาคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห หกร้อย เอ็ม เออ โอ้โห หมดไปเท่าไหร่หนึ่งหมื่นแล้วป่ะห้าพันแปดพันหนึ่งหมื่นสามพันแล้วอ่ะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามร้อยไม่ถึงพัน เอ็ม หนึ่งหมื่นสามพันโอ้โหสแนปด่ากูตายแน่นอน โอ้โหเหลือสองแพ็คนี้เท่านั้นอ่ะห้าแสงนะรอบนี้ขอห้าแสงเลยรีเกมแป๊บหนึ่งกลับไปหน้าแรกก่อนเออเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนมันอาจจะเห็นว่าเราใช้ตัวดีอ่ะผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่งเราเออทีมเรากากนะเพื่อนนะทีมงานอาจจะเห็นว่าเอ้ยทีมแบบนี้มันกากแท้วะเอามาต่อเลยห้าแสงเรามีพลังนิดนึงอย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อทุกคนอย่าท้อต่อเลยแพ็คนี้เอาสองพันห้าคัดสรรคาร์นิวัลตัวดีๆทั้งนั้นนะคาลงคาลอสซิกงซิโก้นี่มาหมดครับผมห้าแสงเท่านั้นนะขอช้านิดนึงแล้วกันแพ็คมันแพงนะทุกคนนะเอามา หนึ่ง สอง เสียงดังเสียงดัง สาม สี่ ปึ๊บนี่กดเลย ไม่เอาห้าแล้ว <laughs> หลอกมักสี่มักสี่ เฮ้ย แอล บี ตำนานว่ะ เฮ้ย มักซีคุ้มไหมทุกคน โอ้เพลงเพราะว่ะเพลงเริ่มเพราะว่ะเพลงเริ่มเพราะขึ้นมาทันทีทันใด สี่พันเจ็ดร้อย เอ็ม เองอะทุกคน สี่พันเจ็ดร้อย เอ็ม เองอะ มันก็นะเจอหลอกเข้าไปดิใช้สูตรนี้เข้าไปดิเนี่ยสูตรทีมกากเข้าไปดิทีมงานเห็นใจอะเอามาอีกมาอีกมีอีกแพ็คสุดท้ายครับทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะครับขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยหรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ได้นะทุกคนนะมันจะได้แจ้งเตือนผมมา stream ทุกวันแล้วก็มีเปิดแพ็คแล้วก็ทำคลิปมาเรื่อยๆนะใครที่ชอบ FC Mobile หรืออะไรพวกนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับทุกคนมารอบนี้ต่อเลยครับต่อเลยมารอบนี้ T วง ที วาย ที เอส ยังไม่มาก็ ที วาย ไปก่อนละกัน สามพัน เหมือนเดิม FIFA Point รอบนี้ครับเคิร์ฟคาลงคาลอสเบโต้บุฟฟงบุฟฟอนมาเต็มครับตัวธงตัวท็อปไม่ต้องเลือกครับกดไปเลยขอห้าแสงเหมือนเดิม <laughs> แต่เรามีสูตร หนึ่ง นี่ห้าแสงเหมือนเดิมหาแสงเหมือนเดิม สอง สามครับ เอ้า ฮึบ ฮึบ สี่ไงนี่ลองดิไม่เอาห้าดิงงดิ มาดิ มักสี่อังกฤษมาเร็ว ซี เอ เอ็ม ตำนาน นี่ไงเจอหลานร้อยห้าไปดิครับผมแม่ง เจอหลานร้อยห้าไปดิ แม่ง ห้าร้อย เอ็ม อ่ะอย่างน้อยก็มีคาลงคาร์ลอสมาอยู่วะเฮ้ยถือว่าคุ้มไหมผมว่าไม่แย่เลยนะทุกคนไม่แย่นะคาร์ลอสออกมานี่ไม่แย่นะเพราะว่าถ้ารวมทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมทั้งหมดก่อนแล้วกันเราหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นแปดพันฟีฟ่าใช่ไหมเรามีคาร์ลอสอ่ะขายได้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับเกือบ ห้าพัน เอ็ม นะเกือบ ห้าพัน เอ็ม เลยครับทุกคน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ยังไม่มีคนขายด้วยครับโอ้โหแล้วมีตัวอะไรมาอีกหกร้อย ห้าร้อย สามร้อย สี่พันเก้าร้อยละกันหกร้อยเหรอหกร้อยเดี๋ยวมันได้เท่าไหร่อ่ะหกหก หกห้าแล้วกันหกห้าบวกอีกเท่าไหร่เจอหลานเท่าไหร่เจอหลานห้าสองหกนะครับยังมีคนซื้อน่าจะขึ้นได้อีกห้าสามศูนย์ไปห้าสองหกมันห้าสามศูนย์ไปเลยราคาขึ้นได้อีกอยู่แล้วแล้วก็บวกอีกเท่าไหร่บวกอีกตรงนี้บักฟิลาโน่เนี่ยเฟอร์มิโน่เนี่ยตรงนี้ก็สามร้อยยี่สิบสามแล้วกันสามร้อยอ่ะสามร้อย หกพันสามร้อยแปดสิบทุกคนว่าคุ้มไหมพิมพ์บอกด้วยก็ได้นะ หนึ่งหมื่นแปดพัน FIFA point นะครับทุกคน หนึ่งหมื่นแปดพัน FIFA point ผมว่าไม่แย่เลยนะครับ หนึ่งหมื่นอ่ะ แปดพันอ่ะได้ หกพันเนี่ยคือไม่ต่ำกว่ากลางๆอ่ะผมว่าอยู่กลางๆได้ หกพัน กว่า M เลยนะบางคนเปิด หนึ่งหมื่น นี่ หนึ่งหมื่น ได้พัน M ก็มีไม่ถึง สองพัน ก็มีแต่เราได้ หกพัน เลยนะอันนี้มันเป็น หมื่นแปดพัน ไงถ้าคิดว่า หนึ่งหมื่น FIFA point เนี่ยได้ สองพัน M เนี่ย สองหมื่น มันก็ได้ สี่หมื่น เองนะแต่เราได้ หกหมื่น กว่าเว้ยทุกคนผมว่าดูดีอยู่ครับดูดีดูดีไม่แย่เลยไม่แย่เลยถ้าคิดแบบกลมๆนะหุ้ยดีนะคาร์ลอสแม่งมาช่วยกูไปเยอะเลย อย่างนั้นจริงโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวทำคลิปนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เอาใจสายกดเร็วหน่อยแล้วกันเนาะผมก็มากดเร็วให้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันใครที่ชอบกดเร็วอ่ะผมทำไว้ให้ละคลิปนี้กดให้ผมหน่อยแล้วกันหรือกดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปไหนมาอีกก็เดี๋ยวลงไว้ให้เรื่อยๆนะโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย